ชาติอายัดบัญชีไว้ก่อนไหมคะ
อายัดบัญชีอุบัติไอ้ไรกูไม่ได้เปิดบัญชีไอ้ไรกูไม่ได้เปิดบัญชีอะไร
ใจเย็นก่อนนะคะพอดีว่าทางเราตรวจสอบมาแล้วอะค่ะ
ไม่ไปไม่ใจเย็นอะไรแล้วไอ้พวกอุบาทนี้ มันหากินอุบาทแบบอุบาทไอ้พวก ทำให้ประเทศ แล้วคนไทยต้อง เพราะพวกมึงไอ้พวกอุบาทพวกมึงอุบาทแต่พวกมึงเถิด
ฟังก่อนได้ไหมคะอีก
เออไอ้พวก
แค่นี้ค่ะ
ไอ้พวก ไอ้
โอ้
โอ้โห
เซ็นเซอร์แล้วฟังไม่รู้เรื่องเลยรู้หมดแล้วว่าอุบาทกระฉิบหาย
เออ เออ
พูดเนี่ย
ไม่มีคำอื่นๆอีกนะ
นอกนั้นไม่รู้ว่าพรื้เลย
แม
โอ้ด่า
่
แต่ว่าฝั่งนู้นบอกฟังก่อนสิครับแป๊บหนึ่งฝั่งนู้นด่ากลับมา
เออ
คุณแก่
นี่ <laughs> คุณแก่
คุณแก่โอ
ทีแรก้มนุษย์จะฟังหน่อยไม่ฟังเลยฮะโอ้ด่าแบบแกงใต้นะมันเผ็ดร้อนเหลือเกินคุณผู้ชม
ครับ นี่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหม
ใช่
ได้
ป้าแกเจอคอลเซ็นเตอร์โทรมาครับแล้วก็เลยด่าสวนให้สักทีฮะ
ครับ
เหมือนจะหลอกล่อว่าป้า มีมิจฉาชีพเนี่ยเอาชื่อป้าเนี่ยไปเปิดบัญชีแล้วทำผิดกฎหมาย
อืม
แล้วเดี๋ยวจะล่อหลอกป้าต่อฮะให้ไปคุยกับตำรวจซึ่งตำรวจคุณผู้ชมก็รู้กันดีไม่ใช่ตำรวจจริงหรอกแล้วก็บอกป้าถ้าไม่ทำนะเดี๋ยวจะโดนดำเนินคดีแล้วให้
ครับ
ป้าเนี่ยโอนเงินมาจะได้เอาไปตรวจสอบ
ป้ารู้แก้ว
รู้แก้ว รู้หมดรู้ไตหมดครับแค่บอกว่าโทรมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่ออายัดบัญชีเท่านั้นแหละครับป้าก็แหลงใต้รัวๆเลย
ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ใครอะมิ เปิดลำโพง
แห่งชาติอายัดบัญชีไว้ก่อนไหมคะ
อายัดบัญชีอุบัติไอ้ไรกูไม่ได้เปิดบัญชีไอ้ไรกูไม่ได้เปิดบัญชีอะไร ไอ้ไรนิ่งๆโทรมากูไม่ได้เปิดบัญชีอะไร
ใจเย็นก่อนนะคะพอดีว่าทางเราตรวจสอบมาแล้วอะค่ะ
ไม่ไปไม่ใจเย็นอะไรแล้วไอ้พวกอุบาทนี้ มันหากินอุบาทแบบอุบาทไอ้พวก หากิน
อ้าว
ไอ้พวก ทำให้ประเทศ แล้วคนไทยต้องเพราะพวกมึงไอ้พวกอุบาท
เอา ใจเย็นก่อนนะคะคุณป้า
ไม่ใจเย็นแล้ว
เฮ้ย มึงโทรจากไหน
มึงโทรมาจากไหน
โทรมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
อ๋อสำนักงานประแห่งชาติอุบาทอะไรอะกูไม่รู้กูไม่เคยเปิดบัญชีอุบาทอะไรทั้งนั้นไม่ต้องมาพูดมาอุบาทกับกู พวกมึงอุบาทแต่พวกมึงเถิด
ฟังก่อนได้ไหมคะอีก
ไอ้พวกควาย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้พวก ไอ้